冇搞。 แต่ถ้าพาดิดขึ้นน่าจะเห็น ตู้ไอศครีมกระปุกน้ำม uh ีอยู่ทุกที่เลยนะยี่สิบห้าเงิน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  이 시간에 사람이 있잖아 니기는 치곤 했어. 오. 아바. ดีอากาศกันไ่ะไม่มีไฝุ่นไม่มีหมอกอ,อมองฝังง่งมองเห็นปูซานด้วยมองเห็นปูซานตรงนี้มองจาตรงน,นี้ไปมนนันจะมีกล้ององตเบออก็ไง อ้าใช่สอคุณมาหนึ่งดเลย่ let